มาค่ะวันนี้จะพาไปชมบรรยากาศในงานโคกทุ่งทามตำนานแซ่บนัวที่จังหวัดมหาสารคามกันค่ะ เข้ามาแล้วก็เช็คอินปักหมุดน้ำพริกบ้านฉัน พร้อมเดินชมนิทรรศการการให้ความรู้เกี่ยวกับการกินของภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นซอยจุ ผักเคียงที่กินคู่กับน้ำพริกต่างๆ เกลือหรือปลาร้ากลิ่นหอมชวนหิวมาก และยังมีวงเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้นั่งฟังอีกด้วย มีบูธจากไทย พี บี เอส ให้ร่วมสนุกสนุก เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรไว้ดับกระหาย ได้จิบแล้วชื่นใจสุดๆ และมีการสาธิตทำอาหารพื้นถิ่น พร้อมพาไปชิมอาหารภาคอีสาน จากพ่อครัวแม่ครัวตัวจริงที่มาแล้วต้องลอง เดินชิมอย่างเดียวไม่พอ เรามีความรู้จากแม่ครัวมาฝากกันค่ะ
ซึ่งฤดูกาลหน้าฝนนี้ก็จะมีเห็ดนะคะ มีเห็ดซึ่งเราก็เอามาทำน้ำพริกได้
อันนี้ว้าวมากกับแซนด์วิชแจ่วบอง บอกเลยอร่อย และยังมีบูธมาให้ความรู้เกี่ยวกับปลาร้าแบบรู้ลึกรู้จริงที่สำคัญเพิ่งเคยเห็นปลาร้ามีแบบผงด้วยนะ พูดแล้วน้ำลายไหลขอชิมสักหน่อยบอกเลยมันแซ่บมาก ถ้าไม่เชื่อมาฟังทางนี้เลยค่ะ
หนูชอบเป็นแจ่วเพี้ยที่กินกับเนื้อเนื้อวัวใช่เป็นซอยจุอร่อยมากแล้ว
เป็นน้ำพริกจากลูกสังค่ะเอ่อมันจะเป็นแบบ เอามาแทนพวกมะนาวมะขามอย่างนี้ได้ มันจะเป็นเปรี้ยวๆของเมล็ดมันนะคะ
ได้เจอกับน้ำพริกสวรรค์ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ อร่อยที่สุดในงานเลยค่ะ
หนูบอกเลยสามคำที่ให้ในวันนี้นะคะคือซีดมากแม่
สนุกอร่อยแซ่บค่ะ
แซ่บเลิศนัวค่ะ
ครั้งต่อไปเราจะไปชิมน้ำพริกที่ภาคไหน อย่าลืมติดตามกันนะ